สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คน หาเราบังผักกันพี่น้องเราบังสวนหน่อย มันเป็นเพียรลกถึงมันแล้วครับ เดี๋ยวสวนหน่อยครับ เขาเจ้าหยุดหมดครับบ่มีผู้กินบักถั่วผู้ซอยพี่น้องเลย นี่ครับ ถั่วผู้หลายพี่น้องหาเก็บถั่วผู้กันพี่น้องเลย หลายพี่น้อง นี่ผู้กินซอยตรงนี้มัน นี่ครับ พี่น้อง เขาเจ้าหยุดบ่มีผู้กินซอยพี่น้องเลย เออเยอะพี่น้องเลย อืม มีผู้กินซอยพี่น้องหลาย เนี่ย ดอกดกพี่น้องเลย เขาเจ้าหยุดหมดพี่น้องเลย เดี๋ยวกลับบ้านเล่นสงกรานต์ครับ นี่ครับ หลายได้พี่น้อง หลายเติบครับ เยอะๆครับอ่อนๆ ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง